ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านช่วงครึ่งแรกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตและบอกเพื่อนๆนะครับว่าภายในครึ่งหลังเนี่ยจะมีแหล่งฟาร์มเพชรที่ไหนบ้าง และรวมทั้งหมดเป็นจำนวนเพชรเท่าไหร่นะครับ โอเค เริ่มกันเลย เริ่มจากทดลองตัวละครนะครับ ได้ทั้งหมด ยี่สิบ เพชรนะครับ ถัดมาเป็นภารกิจเพื่อนร่วมทาง ได้ภารกิจละ หนึ่งร้อย นะครับ มีทั้งหมด สาม ภารกิจนะครับ ก็จะได้ สามร้อย ถัดไปเป็นกิจกรรมม่านสงครามดวงดาวนะครับ จะได้ทั้งหมด ห้าร้อย เพชร ถัดมาเป็นภารกิจรายวันนะครับ ได้วันละ หกสิบ เพชรนะครับ รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วันก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เพชรนะครับ ถัดมาเป็น Simulate Universe นะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีระดับสมดุลไม่เท่ากันนะครับ ให้ดูจากตารางที่ผมขึ้นโชว์ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็เอาไปเทียบดูนะครับ จากนั้นเนี่ยเอารางวัลที่เห็นนะครับ ไปคูณกับสามนะครับ ก็จะได้รางวัลทั้งหมดที่เพื่อนๆจะได้รับของครึ่งหลังนี้นะครับ ถัดไปเป็นล็อกอินเว็บไซต์นะครับ จะได้ทั้งหมด สี่สิบ เพชรนะครับ ถัดมาเป็นกิจกรรมหน้าเว็บไซต์นะครับ ที่ชื่อว่าคู่มือการบุกเบิกของมีโมนะครับ ซึ่งจะได้ทั้งหมด หกสิบ เพชรนะครับ ถัดไปเป็นกิจกรรมหน้าเว็บไซต์เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้จะชื่อว่าวิถีนักชิมนะครับ จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชรครับ ถัดไปเป็น Special Event นะครับ เป็น Live Stream Patch หนึ่งจุดสอง นะครับ จะได้โค้ดมากรอกเลยก็คือ สามร้อย เพชรนะครับ ถัดมาเป็นร้านค้า Ember นะครับ ซึ่งเราสามารถแลก Star Rail Special Pass ได้จำนวน ห้า ใบนะครับ ถัดมาเป็น Memory of Chaos นะครับ จะได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับ ในช่วงครึ่งหลัง ถึงจุดนี้แล้วจะเป็นจุดสิ้นสุดของสายฟรีนะครับ ถัดมาจะเป็นสายเสบียงบวกกับ Battle Pass นะครับ ซึ่งถ้าใครซื้อบัตรเสบียงนะครับ จะได้เพชรเพิ่มเติมคือ เก้าสิบ เพชรนะครับในทุกวัน ซึ่งภายในช่วงหลังมีระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ รวมเพชรทั้งหมดแล้วจะได้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับ ถัดมาเป็นคนที่ซื้อ Battle Pass นะครับ คนที่ซื้อ Battle Pass ถ้าเก็บเลเวลครบเนี่ยจะได้ หกร้อยแปดสิบ เพชร บวกกับ สี่ Star Rail Special Pass นะครับ ผมได้ทำตารางคำนวณเพชรง่ายๆให้เพื่อนๆไปใช้กันได้นะครับ โดยเลือกหมวดของตัวเองจากตารางนี้ และนำเพชรจากตารางมาบวกกับรางวัลจาก Simulate นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยู่ในหมวดคนเติมบัตรเสบียงนะครับ แล้วก็เติม Battle Pass ด้วย แล้วก็ไม่เล่น Memory of Chaos นะครับ อยู่ในระดับสมดุลที่สี่เนาะ ผมก็จะนำเพชรจากหมวดตารางที่ผมอยู่นะครับ มาบวกกับรางวัล Simulate Universe ของระดับสมดุลตัวเองนะครับ ก็จะได้เพชรทั้งหมดที่เราจะได้แล้วครับ สุดท้ายนี้ชอบใครอวยใครก็ขอให้กดตู้และไม่เกลือนะครับ สวัสดีครับ